มีใครบ้างไหมที่ไม่ชอบแกงเขียวหวาน เพียงเพราะไม่ชอบทานแกงกะทิ วันนี้ลองมาทำแกงเขียวหวานสูตรไม่ใส่กะทิกัน ส่วนจะใช้อะไรแทนนั้น ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมลุงหมี วันนี้จะชวนทุกคน ทำแกงเขียวหวานไก่สูตรไม่ใส่กะทิ เอาละ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ เรามาดูส่วนผสมของแกงเขียวหวานไก่กันเลยนะครับ รายละเอียดดูได้ที่คอมเมนต์ ส่วนวิธีการเตรียมอยู่ท้ายคลิปนะครับ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจากตั้งไฟ แล้วใส่นมข้นจืด เคี่ยวพอเริ่มที่จะเดือด ใส่เครื่องแกงเขียวหวานประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ คนให้ละลาย ในกรณีที่ข้นเกินไป ให้เติมนมข้นจืดเพิ่มนะครับ เมื่อละลายได้ที่แล้ว ใส่เนื้อไก่ลงไปครับ การที่เราเอาเนื้อไก่ ลงผัดก่อน ก็เพื่อให้คลุกเคล้า เข้ากับ เครื่องพริกแกงได้มากยิ่งขึ้น เมื่อผัด จนเนื้อไก่ใกล้สุก เติมนมสดเมจิลงไปครับ นมสดเมจิเป็นนมพาสเจอไรส์ที่ให้ทั้งความหอมและความมัน ระหว่างนี้ไม่ต้องคนมากนะครับ เพียงแต่ขยับเบาๆ เพื่อไม่ให้เนื้อไก่ติดก้นหม้อ เมื่อเนื้อไก่ใกล้สุก สำหรับใครที่ต้องการใส่เลือดก้อน ก็ใส่ในขั้นตอนนี้เลยครับ รอให้เดือด เมื่อเดือดแล้วจึงใส่มะเขือเปราะลงไป การใส่มะเขือเปราะก็ต้องใส่ในขณะที่หม้อเดือดนะครับ เพราะจะทำให้มะเขือเปราะไม่ดำ ส่วนที่ลอยก็ต้องกวนให้จมน้ำทั้งหมด การใส่มะเขือพวงก็เช่นเดียวกันนะครับ ต้องใส่ขณะที่หม้อกำลังเดือด มะเขือจะไม่ดำ ถ้าต้องการให้มะเขือสุกมาก ก็ใส่ทันทีที่หม้อเดือด แต่ถ้าต้องการให้มะเขือกรอบ ก็รออีกนิดก็ได้นะครับ ลองชิมรสชาติก่อน แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาล กรณีที่แกงข้นเกินไป ก็ให้เติมนมสดเมจิเพิ่มตามชอบเลยนะครับ เช็คมะเขือเปราะมะเขือพวง ว่านิ่มได้ที่ตามที่เราต้องการหรือยังใส่ใบมะกรูด ใบโหระพา สำหรับแกงเขียวหวานใบโหระพานี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ โรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้า ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟแกงเขียวหวานไก่สูตรไม่ใส่กะทิ ทำอาหารง่ายๆคุณก็ทำได้อร่อยด้วย ลองทำดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปต่อไป อยากให้ลุงหมีทำอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และถ้าชอบช่วยกดไลค์ กด Subscribe หากมีประโยชน์ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงหมี สำหรับวันนี้ลุงหมีขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ คือมะเขือเปราะ เมื่อมีการหั่นเสร็จแล้ว จะต้องแช่ในน้ำเกลือทันทีนะครับ ไม่อย่างนั้น มะเขือเปราะจะดำ